สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็มีหน่วยหนังนะครับมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งหน่วยหนังวันนี้ก็คือ ย.โย่งโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สำหรับภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ จากทาง Facebook ย.โย่งโปรโมชั่นนะครับ ที่ทางช่องเราได้นำมารวบรวมเป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับ ไว้ที่ช่องของเรานะครับ สำหรับทีมงานย.โย่งโปรโมชั่นนั้นก็เป็นหน่วยหนังนะครับที่จอไม่ใหญ่นะครับ มีทั้งเครื่องเสียงแล้วก็ จัดงานพิธีการจัดโต๊ะจีนต่างๆนะครับ ไปที่เดียว จบที่เดียวนะครับ ที่ย.โย่งโปรโมชั่นนะครับ ถ้าแฟนหนังกลางแปลงนะครับอยากจะได้หนังไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆของท่านนะครับ ก็โทรไปเบอร์นี้นะครับ เบอร์เดียว สอบถามได้นะครับ หรือตกลง ราคาเลือกหนังเก่าหนังใหม่กันได้เลยนะครับสำหรับทีมงานย.โย่งโปรโมชั่นจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สำหรับภาพประกอบก็มีเท่าที่ ได้มาจากทาง Facebook นี้นะครับ ทางช่องก็ขอขอบคุณนะครับ ทางโยโย่งโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ ได้นำภาพต่างๆมารวบรวมให้แฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงนะครับ ได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ของย.โย่งโปรโมชั่นนะครับ ก็ คงจะจบแบบสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอของช่องเรานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กันหน่อยนะครับ ช่องน้อยๆนะครับ ที่ทำแต่หนังกลางแปลงเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับหนังแปลงหรือการรีวิวแนะนำหน่วยหนัง หน่วยไหนจังหวัดอะไรนะครับ ก็รอติดตามที่ช่องของเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ